สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ผมชื่อนายเฉลิมชัย วันจันตรา นักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนนายอินวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1ขออนุญาตมาเล่าขานตำนานพื้นบ้าน เรื่องนักรบกล้าพระยาพิชัยดาบหักครับ ดาบในมือเกลียงไกลหัวใจทนงสูงส่งอาถรรพ์เหล่าไพลีใดลานกโลทยานนำหน้าสู่รบเกียรติภูมิภูมิใจพญาพิชัยชายชาตินักรบหมู่ภัยพานพานพกก็ยอมเป็นศพสยบสิ้นพลี ดาบนี้สมเกียรติศักดิ์ศรีฟันฟาดไพรี รักษาชาติไทย หักขามือลือชาสัญญาลือเรื่องนับเนื่องสมัยปลุกวิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน พระยาพิชัยดาบหักผู้เก่งกล้า บ้านห้วยคาทิ้นเกิดกายชายชาติทหาร ชื่อว่าจ้อยหรือทองดี นามเดิมท่าน ฟันข่าวเรียกขานต่อท้ายเด็กชายชาวนา ถ้ามีใครมาถามว่าผมมีเรื่องภาคภูมิใจอะไรมั่ง ผมจะตอบยังไม่ลังเลเลยครับ ว่าผมเนี่ยภาคภูมิใจ ที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานของท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก วีรบุรุษนักรบกล้า ทหารเอกของพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือว่าพระเจ้าตาก เพื่อเป็นการยกย่องสดุดีเกียรติประวัติของท่านพ่อพญาพิชัย ผมขอนำเรียนประวัติและผลงานของท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก พอสังเขปดังนี้ครับ พระยาพิชัยดาบหัก เดิมชื่อจ้อย บ้านเกิดอยู่ที่บ้านห้วยคา อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ พ่อแม่เนี่ยก็เป็นชาวนาครับ จ้อยนี่เป็นคนมีความสามารถด้านการชกมวย แล้วก็เป็นคนขยันศึกษาหาความรู้ พ่อแม่ก็เลยเอาไปฝากเรียนไว้กับพระครูวัดมหาธาตุอำเภอพิชัย แล้วก็ได้ไปเจอกับคุณเฉิด คุณเฉิดนี่ครับเป็นลูกเจ้าเมือง แล้วก็มีพรรคพวก ก็ชอบรังแกจ้อย จ้อยนี่ก็ต้องต่อสู้ครับ เพื่อจะป้องกันตัวเอง อีที่นี้จ้อยก็กลัวจะเกิดปัญหาครับ ก็เลย ลักหนีออกจากวัดไป เดินตามทางรถไฟไปทางทิศเหนือ แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองสมัย ว่าชื่อทองดีฟันขาว เหตุผลที่ต้องชื่อว่าทองดีฟันขาวครับ ก็เพราะว่า คนตะกอนนั่นนะครับเขากินหมากกันครับเขากินหมากแล้วก็ฟันดำแต่จ้อยนี่ครับเป็นคนไม่กินหมาก ฟันก็ขาวสวย ไม่เหมือนกับคนตะกอนครับ ก็ได้เดินตามทางรถไฟไปทางทิศเหนือ แล้วก็ได้ ไป เล่าเรียนมวย ตะคุเมฆ ที่ บ้านแกง ก็ได้ เล่าเรียนมวย กับครูเมฆจนสำเร็จวิชา ก็ได้ กราบลาครูเมฆเพื่อจะเดินทางต่อไป แล้วก็ได้ไปเรียนมวยกับครูเที่ยง ที่ <coughs> บ้านท่าเสา แล้วก็ได้ยังได้เรียนวิชาฟันดาบอีก พอเรียนจนสำเร็จวิชาแล้ว ก็กราบลา ขอเดินทางต่อ ไปที่จังหวัดตาก ระหว่างการเดินทางครับก็ไปเห็นเขาแสดงงิ้วกัน เห็นท่าทางมันสวยดีอะไรก็เลยผูพักลักจำเพื่อจะนำมาเป็นต่อยอดวิชามวยของตนเอง แล้วก็ได้เดินทางต่อไป แล้วก็ได้ไปเจอก็ครูมวยคนสำคัญหลายคนได้เปรียบมวยก็ครูมวยคนสำคัญหลายคนอีก แล้วก็ยังได้เปรียบมวยต่อหน้า พระเจ้าตากจนเป็นที่พึงพอใจของพระเจ้าตากสินครับ พระเจ้าตากสินก็ ชอบในฝีไม้ลายมือของ ทองดี ก็เลยอยากได้มาเป็นทหาร ก็ได้เชิญชวนทองดีให้มารับราชการทหารด้วยกัน ก็ได้รบเคียงบ้าเคียงไหลกันอยู่หลายครั้งครับ เรียกว่าเป็นทหารเสือของพระเจ้าตาก เป็น องครักษ์คุ้มครองพระเจ้าตากสินอย่างใกล้ชิดครับ แล้วก็ได้ต่อสู้กับข้าศึกศัตรูนี่จนดาบหักครับ ดาบของท่านพ่อพระยาพิชัยนี่ครับ ทำมาจาก เหล็กน้ำพีครับจากเมืองอุตรดิตถ์ ชื่อว่าดาบนาฏกาวุธ ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งบรรดาศักดิ์ดังนี้ครับ 1. หลวงวิชัยอาสา 2. พญาสีหราชเดโช 3. พระยาพิชัยดาบหักผู้สำเร็จราชการครับ 4. ออกยาศรีสุริยะราชาไทย แล้วก็ได้กลับมาปกครองบ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง ได้มาเป็นเจ้าเมืองที่เมืองพิชัย ก็ได้ปกครองบ้านเมืองประชาชนก็มีความสุขสงบร่มเย็นครับ ลูกหลานของท่านพ่อพระยาพิชัยนี่ครับ ก็สืบทอดต่อเนื่องยาวมา จนถึงปัจจุบันจากสกุลเดิมวิชัยคัตคะ จนปัจจุบันก็จะมี หอยสีจันทร์ อุปทานปีชา และก็บุญชื่น ประมาณนี้ครับ พระยาพิชัยดาบหักนี่ครับ เป็นคนซื่อสัตย์ ไม่ยอมเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย เมื่อพระเจ้าตากสินนี่ครับได้ตายไป ก็มีราชการไม้ขึ้นมา ก็ได้เชิญชวนให้พระยาพิชัยนี่ครับ มาเป็นทหารด้วย แต่พระยาพิชัยก็ไม่เอาครับ ไม่ยอม เพราะว่าไม่อยากเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย ก็เลยขอตายตามพระเจ้าตากสินไปครับ ผมประทับใจบทก่อนนึงครับ เลยอยากจะให้ท่านคณะกรรมการได้ฟัง วิชัยคัตคะสืบเชื้อสายสกุลเก๋า แตกรากเหง้านักปราชญ์เฟื่องเมืองสยาม อุตรดิตถ์เรื่องลือระบืองาม ทั่วเขตคามร่วมเชิดชูผู้ภักดี แบบซื่อสัตย์กตัญญู งามวิจิตร สุจริตองค์จักราสง่าสี่ ข้าสองเจ้าบ่าวสองนายเป็นราชพลี ขอสดุดีนักรบกล้าพระยาพิชัย ขอบคุณครับ